สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ขอเป็นคลิป2ต่อเลยจ้ะ ต่อเลย บ่ทันได้ไปหาพ่อใหญ่อยู่ พ่อใหญ่ว่าเฮ็ดหลาย หลายว่าซั่น เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่ไปเอาถังมาอีกบ่ เวทก่อนนะ บอกพ่อใหญ่รอก่อน ใจเย็นๆ โอ้ยดอกนี่แม่พี่น้องเพิ่นน่ะ ดอกอวบๆเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ แว่นตาแว่นตา พ่อใหญ่เล่งแล้วพี่น้อง ดอกน้อยกันหลายกำลังขึ้น ดอกน้อยหลายพี่น้องเอ้ย สาวกาฬสินธุ์ยอมเอากันมองนี่ มองนี่มองป้าเห็ดงามจ้ะ ป้านี่เห็ดงามคัก เป็นเงาเป็นเงาอยู่ พี่น้อง โอ้ยเห็ดอวบๆทั้งนั้นได้ปลานี่ ดอกหน่อยเขาเจียวไว้ก่อนนะคะ แม่งเข้าจมูกบ่ออกเลย ดอกแดกดอกแดกอยู่ในจมูกจะแม่งอีหยัง ป๊าดเห็ดหน่อย บักหลายหนึ่ง พี่น้องบักหลายหนึ่งเห็ดหน่อย มันหัวตะขึ้นมันขึ้นที่หลังเห็นปะ มาหลายรอบแล้วมันบ่ขึ้น สาวกาฬสินธุ์กะ มีเสียงอันอีอีแอแอในเด้อเมื่อยละ จ้ะโอ้แตกแตกอีหลีเลยพี่น้องดอกงามๆข่อย เอาสิมาอีกอยู่นะคะ เพราะวันที่30นี่ คือ ต้องหาเห็ดให้ลูกค้าให้ได้8 กิโล นี่ค่ะ อวบๆเลยเห็ด โอ้ยมันถือกน้ำบางนี่มันเป็นร่องน้ำมันเน่าแล้วก็มี มันเป็นร่องน้ำค่ะบางนี่ เป็นมองน้ำขัง เก็บออกจากน้ำขังก่อนชุ่มดอกหน่อย เกิดอยู่ในหู เอามือข่อยบังกล่องติพี่น้องขออภัยเด้อ
Yeah, very big.
เดี๋ยว เว้นแต่ เดี๋ยวก่อนตู้เอ้ย ใจเย็นๆ I think you must go take a car here ไหมอ่ะ and take some can also. We don't have any can นะ
We don't have any more can.
Yeah, we have in the car. You can put trattkantarell to the slack. You take car to this area and then you put trattkantarell in the one we clean swamp tour. Many small, darling, many small.
Jo, men let them be.
Yeah, but this one big.
You have a little bit big here.
Yeah, this one big. Wait, I see everyone.
Ja, I go to the car then.
Yeah, go take your car. Then you just take your car, come here. Take your car, come this area. โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนดิ ทั้งขี้ดินขี้ดอนสาวกาฬสินธุ์เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์เสียวขามาถิ่มนี่ละพี่น้อง เสียวขาแล้วกลับมาถิ่มพี่ละ เบิ่งเห็ดเนี่ยพี่น้องเอ้ยเกิดจังไหนจะมาเกิดอยู่ใน เหอะในอันนี้พี่ เขาจะตัดปลานะคะ พี่น้องทุกนี้ปล่อยไว้ก่อนนะคะ เบิ่ง อยู่ในนี่เห็นปะ ดอกบักงามพุ่นนะดอกหน่อยเต็มอยู่ แต่เฮาสิบ่เอาเฮาสิเอาดอกใหญ่ พุ่นนะ จ้ะ ดอกงามๆบ่ได้ดีดอกคลิปข่อยเพราะว่า มันหกแล้วมันอันนี้เนาะค่ะ มันเป็นหลุม เป็นหลุมเป็นบ่อพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์เบิ่งให้สาวกาฬสินธุ์เนี่ยเด้ จังใดก็ได้ ด่าก็ด่ามาโลดรับได้หมด แต่ว่าอย่าด่าแห้ง หันด่าแห้งสิบอกย้ายซ่องเด้ <laughs> นี่จ้ะ ไปเฮาสิไปเบิ่งหม่องพ่อใหญ่พ่อ เบิ่ง อันนี้บ่แม่นหม่องพ่อใหญ่พ่อได้นี่ค่ะ เนี่ยสาวกาฬสินธุ์ย่างมาพ่อนี่ เห็นบ่ ที่น้ำไตเหอะไตนั่น หม่องพ่อใหญ่พ่อเฮายังบ่ทันไปเห็นอยู่ พี่หม่องพ่อใหญ่พ่ออยู่ใกล้ๆกันค่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย พี่ค่ะ หม่องพ่อใหญ่พ่อเบิ่ง พุ่นน่ะ พี่ พ่อใหญ่แล้วพ่อบางหันแล้ว ก็ย้อนแล้วเอิ้นมานี่มานี่แล้วแม่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง เอ้ยมันเป็นตาสะอ่อนแท้ แต่พี่น้องเก็บค่ะ โอ้ยหมานหมานหมาน หมานแห้งมือนี่ สาวกาฬสินธุ์สี่ถังเต็มพ่อใหญ่ไปเอาถังมาอีกค่ะ แต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ขออนุญาตเด้อ เสียตังค์ใส่กูก็ได้ ไม่ทับมัน ขึ้นอยู่น้ำ อันกองไม้เขาเจ้า โอ้ยสาวกาฬสินธุ์ว่าตั้งกล้องเก็บบ่ถนัดว่ะพี่น้อง อ่ะขอยกจ้ะอ่ะ ขออภัยเด้อทนเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดผู้มักตั้งกล้องเก็บมันบ่ถนัดแม่จ้ะ เฮ็ดถึกน้ำเริ่มเปื่อยแล้วค่ะจะเกิดแต่หึงมาดูอยู่หันบ่พอ มาดูหันบ่เห็นเล่า เปื่อยแล้วเอาถิ่ม โอ้อันนี้ก็เปื่อยเปื่อยเปื่อย มีแต่เห็ดเปื่อย เห็ดป่านี่มาเป็นจังซี่ มันถือกน้ำแต่หึงบุ ปล่อยให้เราเป็นซาก อันใดเปื่อย มันอยู่อันถือกไม้พร้อมแหละไม้ทับไว้ เบิ่งเนี่ย เพิ่นน่ะเห็นบ่ไม้ทับเรา สาวกาฬสินธุ์ดึงไม้ออก ไม้ทับบัดนี้ฝนก็ตกมาอีก เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเห็ดงามงาม สวยสวยสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกแตกดอกแตก สาวกาฬสินธุ์ยังบ่ไปทั่วป่าเลยพี่น้อง หมองเห็ดหลายๆก็บ่ทันได้ไปอยู่ เอาไว้แต่ไปมือรุ่นก็ได้ดอกมั้ง เบิ่งเนี่ย มีทั้งใบไม้ใบหญ้ามีทั้งขี้รังเงียก็จะว่าสาวกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเอ้ย สาวกาฬสินธุ์ไปเฮ็ดอยู่บ้านคือเก่าคือเดิม ผู้ลางคนว่าเก็บเห็ดขี้ไร่ผู้ลางคนก็ว่าเก็บเห็ดงามเนาะค่ะ ขานี่เฮาสิตัดแล้วมาถิ่มคืนคือเก่าเนาะค่ะว่าเฮาเฮ็ดจังซี่ของเฮาซุปีเนาะค่ะซุเทื่อ เก็บล่อพ่อใหญ่เลยเก็บกองไว้ล่อพ่อใหญ่กัน พ่อใหญ่มาได้เก็บใส่คุเลย โอ้ยไปบ่ทันทั่วป่าอยู่พี่น้องเอ้ย ประเทศไทยเอ้ย มื้อนี้คนโทรมาซื้อเห็ดสาวกาฬสินธุ์หลายหลาย ซุ่มเขาเจ้าเคยซื้อนำปีที่แล้วคนไทยเนาะค่ะ ทั้งคนไทยทั้งฝรั่ง โอ้ยหม่องนี้มันสิเน่าแล้วตอนนี้พี่น้อง ถืกน้ำถืกฝน จังสิก็เน่าแล้วทิ่มไป ดอกใดแข็งๆเฮาจังเอาเนาะค่ะ โอ้ยยุงกัดข่อย โอ้ยเน่าถิ่มหลายแล้ว เห็ดป่านี่มาย่ามใดบ่พอ มาพออีกทีคือเน่าแล้ว เป็นจังซี่ตลอด มันบ่แม่นเน่าดอกค่ะมันเปียกน้ำมันถือกน้ำ คันเอาไปตาก ดูดน้ำออกก็ได้อยู่ ยุงก็ได้ ถือกฝน นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปร่วมกันกันหนึ่งพี่น้อง โอ้ย <laughs> สาวกาฬสินธุ์ยังมีอีกอยู่จ้ะ มีอีกอยู่หมู่หนึ่ง มีอีกอยู่หมู่หนึ่งเลยกันไปพ่อใหญ่ว่า เราเอิ้นใส่สาวกาฬสินธุ์ พี่หมู่หนึ่งว่าซั่น ให้ไปเอาคุยังไปพ้อเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย คนสิหมาน แต่ว่าเสียอย่างเดียวมาเกิดนำไตเหอะนี่แล้ว มันเลยเปื่อยไว มันถืกน้ำ นี่เรียบร้อยจ้ะ ทางกลับบ้านก็พ้ออีกแล้วจ้ะ ทางกลับบ้าน โอ้ย เมื่อย เมื่อยตัวยางข้ามเขา แต่ว่าจักลูก เพื่อจะได้เงินเขา พี่น้องเอ้ย ปีนเขาปีนแล้วปีนอีก บ่ได้ง่ายๆเด้อค่ะ บ่ได้อันป่าเห็ดงามๆคือเขาเจ้าดอก โอ้ย มึงเนี่ย นี่ โอ้ย มึงเนี่ยนะ เอาพ่อใหญ่ก็จักเฮ็ดอีหยังคุกคักคุกคักอยู่ บูป่าบูดงไปทั่วทีป นี่ค่ะ โอ้ย เมื่อยจ้ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้สองคนกับพ่อใหญ่นะคะ สาวกาฬสินธุ์กะพอส่ำนี้แหละ ไปยังบ่อนทั่วป่าอยู่เนาะค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า